โรงไฟฟ้าราชบุรี ขอเชิญเยาวชนที่มีภูมิลำเนาและศึกษาอยู่ในจังหวัดราชบุรี อายุตั้งแต่ 13-15 ปี หรือเกิดในปีพ.ศ. 2539 ถึง 2541 ที่มีความสนใจกีฬาฟุตบอล และต้องการพัฒนาทักษะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เข้าร่วมโครงการ โรงไฟฟ้าราชบุรี Mini Football อะคาเดมี่รุ่นที่ 4 ระหว่างเดือนเมษายน ถึงตุลาคม 2554 นี้ ณ สวนนวราชบุรีรมย์โรงไฟฟ้าราชบุรี สนใจขอรับใบสมัครได้ที่โรงไฟฟ้าราชบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรี ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรี เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บิ๊กซีราชบุรี ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง โรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรี หรือดาวน์โหลดใบสมัครจากเว็บไซต์ www.gorajaburi.com หรือ www.ratchaburifc.com รับจำนวนจำกัด 200 คนแรกเท่านั้น ยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ซุ้มรับสมัครชั้น 2 ทางเข้าสนามกีฬาจังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 เมษายน 2554 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา คัดเลือกในวันที่ 22 ถึง 24 เมษายน ณ สวนนวราชบุรีรมย์ภายในโรงไฟฟ้าราชบุรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายองค์กรสัมพันธ์ บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด โทรศัพท์ 032 719 187 หรือ 032 719 157 ถึง 9